วันที่ ห้า ถึง เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานณสำนักงานจำนวน สิบห้า ราย และทางโทรศัพท์จำนวน สิบเจ็ด ราย รับคำร้องทุกข์เรื่องสิทธิตามพรบคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง ราย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานให้ลูกจ้างที่ร้องทุกข์สแกน คิว อาร์ Code เพื่อทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการตามคำร้องทุกข์ของลูกจ้างในแต่ละราย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางรณรงค์ให้สถานประกอบกิจการประเภทสถานบันเทิงในจังหวัดลำปางมีการซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟให้แก่บริษัทมดยิ้มอินเตอร์เทนเมนต์จำกัด ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน ห้าสิบ คน มีนายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปางเป็นประธาน โดยมีหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางและเทศบาลนครลำปางเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วย วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกวงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่เข้าตรวจเยี่ยมการจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ และให้คำแนะนำด้านการดูแลสุขภาพอนามัยของลูกจ้างหญิงที่ตั้งครรภ์และแม่หลังคลอด ณ บริษัท วี พี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าสาม จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สองสองเก้า หมู่ สี่ ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ประเภทกิจการฟาร์มเลี้ยงสุกร ในการนี้ได้มอบป้ายส่งเสริมการจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ สื่อและอุปกรณ์ เช่นที่ปั๊มน้ำนม ถุงเก็บน้ำนม เพื่อใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นางกัญญวรา ปิ่นวรางกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการร่วมกับ สอปส อำเภอเมืองลำปาง ดำเนินการส่งเสริมระบบการจัดการด้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยตรวจหาสารเสพติดลูกจ้างประเภทการผลิตเครื่องดื่มและบรรจุกระป๋องจำนวนหนึ่งแห่งลูกจ้างจำนวน ยี่สิบห้า คน วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายควงสายแจ่ม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้นายการพีรเกียรติขจร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาอาชีพ สาขาอุตสาหกรรม สาขาช่างอาชีพบำรุงรักษา เครื่องผลิตคอนกรีตบล็อกแบบอัตโนมัติระดับหนึ่งของบริษัท พี เอ คอนกรีตจำกัด ณ ห้องประชุมอาคารประชาสัมพันธ์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบ ลำปาง โดยมีนายมานิตมงคลชื่น ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบ ลำปางเป็นประธาน